สวัสดีค่ะ PeonyVlogs คลิปที่ 2 ของปี 2020 เราอยู่ที่ทางเดินสกายวอล์กตรงเกสรกำลังจะไปกินร้านยากินิคุร้านเดิมที่คลิปที่แล้วก็เพิ่งไปกินมา นี่นะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปบิ๊กซีตรงราชประสงค์นะคะ แต่ว่า
ที่มากินซ้ำเนี่ยในช่วงระยะเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่เพราะว่าวันนี้จะพารุ่นน้องมาเลี้ยงข้าวนะ
แล้วเขาชอบกินแบบสายเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคิดที่อื่นไม่ออกนะคะ ก็เลยตัดสินใจมากินที่เดิมก็ไม่เป็นไรแหละ
Good morning นะคะ วันนี้เคอรี่โทรมาแต่เช้าเลยมีพัสดุมาส่งจาก Charles & Keith นะ
แบรนด์กระเป๋านะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีเนาะคือช่วงเนี้ยเหมือน Charles & Keith เขาลด 50%
ทั้งในช็อปแล้วก็ออนไลน์เมื่อวานเราเข้าไปแบบไถๆในเว็บไซต์ดูแล้วก็มีใบหนึ่งน่ารักดี
เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันว่าซื้ออะไรมา จริงๆ ซื้อแค่กระเป๋าใบเดียวเนี่ยแหละ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ทรงจะเป็นแบบ tote bag เนาะกระเป๋าเป็นสายสั้นนะคะ แล้วก็มีสายสะพายข้างมาแถมมาให้ด้วย ข้างในจะเป็นช่องเดียวแบบนี้นะ จะใส่ของได้เยอะนะคะ จริงๆ Charles & Keith นี่เป็นแบรนด์ที่ใช้มานานมากนะคะ ตั้งแต่สมัยแบบวัยรุ่นเลยอะ่ะ ใช้มาตลอดเลย เย็นนี้นะคะเรามากินข้าวกันที่ Beer Republic นะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรม Holiday Inn Bangkok นะคะ ที่รอบที่แล้วเรามา staycation กัน แล้วก็มีโอกาสได้ลงไปลองกินแล้วชอบนะ วันนี้ก็เลยกลับมากินข้าวอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวลงไปดูกันว่าจะกินอะไรบ้าง อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ คือที่นี่เขาจะมีดนตรีสดด้วยนะ เราต้องรีบพูดเดี๋ยวไม่งั้นมันจะไม่ได้ยิน สั่งไปหลายอย่างเลยนะ นี่เป็นซี่โครงเนื้อ แล้วก็มีไก่อบมะนาว สเต็ก ribeye นะคะ แล้วก็มีพาสต้านะ เป็นคาโบนาร่า เส้นเป็นเพนเน่นะคะ สวัสดีวันใหม่ค่ะ วันนี้เรามาทำแพนเค้กกินเป็นมื้อเช้านะ ใช้แพนเค้ก mix ของAfter You นะ ซื้อมานานแล้วนะคะ ยังไม่ได้หยิบมาใช้สักที วันนี้ตื่นไวอยากกินก็เลยเอาออกมาทำนะ ส่วนผสมง่ายๆนะคะ มีไข่ไก่ มีนม แล้วก็มีเนยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาเนยไป melt ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาผสมแป้งกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแพนเค้กหน้าตาประหลาดและโตเกียว 2-3 ชิ้น คือไม่ได้ตั้งใจจะทำโตเกียวแต่ว่าแบบแป้งมันแป้งเดียวกันแล้วอยากลองทำนานแล้ววันนี้ได้โอกาสนะคะ ก็เลยลองม้วนๆโตเกียวดูก็พอใช้ได้นะ ออกมาหน้าตาประหลาดนิดนึงนะ
ไว้โอกาสหน้าทำใหม่ละกัน
มีสลัดถ้วยเล็กๆด้วยนะ เอามากินจะได้ไม่ได้มีแต่แป้งจนเกินไปเนาะเนี่ยมันแป้งแป้งแป้งล้วนแป้ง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 ไส้กรอกในนี้ก็แป้ง อันนี้ก็กินผักอยู่ถ้วยแค่นี้เองอะ วันนี้เรามากินมื้อค่ำกันที่ห้องอาหาร siam tea room นะ ที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park ตรงสุขุมวิท 22 ตอนนี้อยู่ที่สวนเพลินมาร์เก็ตนะคะ มากินสุกี้ตี๋น้อยแหละ
All out the holly.
วันนี้ 17 คิวนะ คนเยอะมาก แต่มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะเลย คนเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นช่วงแบบกินข้าวเย็นพอดี แต่เราเคยรอแบบประมาณ 20 กว่าคิวมาแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่
Eventually.
Vlogmas ปีที่แล้วเราก็มากินสุกี้ตี๋น้อยครั้งแรกนะที่นี่แหละ นี่ก็ครบปีหนึ่งแล้วนะคะ ยังยืนยันว่าที่นี่คุณภาพและราคาคือดีเกินราคาแล้วก็อร่อยยังมากินประจำแบบต่อเนื่องเรื่อยๆนะ
ชอบมากนะคะ แม้ว่าแบบชาบู บู๊ตึงจะอยู่ใกล้บ้านกว่า แต่ก็ยังรู้สึกประทับใจที่นี่มากกว่าอยู่ดี
แฟนกำลังแกะกุ้งอยู่ เดี๋ยวนี้เราจะชอบแบบเอากุ้งมาวางตรงเนี้ยแล้วมันอร่อยกว่าเอาลงไปต้มมากๆเลย การเลี้ยงกุ้งแบบนี้มันก็จะกินได้ช้าหน่อยกว่าจะสุกไม่ทันใจเท่าต้มนะคะ แต่ว่ารับรองว่ามันเด้งกว่าอร่อยกว่าแน่นอนนะ
Put up the tree before my spirit falls again. Fill up the
สวัสดีวันใหม่ค่ะ วันนี้มาช้อปปิ้งนะของสดของใช้กันที่ท็อปส์เหมือนเดิม ใส่หน้ากากผ้าอยู่นะคะ เสียงอู้อี้นิดนึงเนาะ ซื้อแต่ของป้ายเหลืองอีกแล้วนะคะ เหลืองเต็มไปหมด แต่ว่ามันลดราคาเยอะอยู่นะ ป้ายเหลืองอะ่ะ แล้วก็เราจะใช้เร็วๆนี้ด้วยก็ถือว่าโอเคค่ะ
For we need a little Christmas right this very minute. Candles in the window.
กลับมาถึงคอนโดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดถุงให้ดูว่าช็อปอะไรมาบ้างนะคะ ปกติจะเวลาไปพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย grocery store ก็จะไม่ค่อยได้เปิดถุงเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็เอามาเปิดถุงให้ดูนะ จริงๆไม่ได้เป็นกรณีพิเศษอะไรนะคะ แค่รู้สึกว่า vlog มันอาจจะสั้นไปก็เลยต้องถ่ายอะไรเพิ่มขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดจะปิด vlog ไปเลยเนี่ย มันจะคลิปมันจะสั้นเกินหรือเปล่า แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ซื้อของกินค่อนข้างเยอะเลยนะ ปกติก็จะซื้อของใช้ด้วยนะคะ วันนี้ของใช้มีแค่นิดเดียวเอง จริงๆที่ซื้อของกินเยอะกว่า เพราะว่าของใช้เราเพิ่งสั่งท็อปส์ออนไลน์ไปเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้ว แล้วเขาก็เพิ่งมาส่งนะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อของใช้เลย พวกหมวดผักสดนะคะ ต้องรีบถ่ายหน่อย เพราะเดี๋ยวต้องรีบเอาเข้าตู้เย็น
นี่เป็นผักสลัดนะคะ Green Oak เอามาทำสลัดโรลนะ
แล้วก็ตรงนี้มีต้นหอมเอามาทำกับข้าวอาหารทั่วไปนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลี เอามาทำกะหล่ำปลีตุ๋นไส้กรอกของหมูตัวเดียวนะ เป็นป้ายเหลืองนะคะ ลดจาก 67.86 เหลือ 34 บาท ชอบกินไส้กรอกยี่ห้อนี้ก็เลยมันลดก็จะซื้อตลอด ส่วนอันนี้เป็นแซนด์วิชแฮมนะคะ มันลดราคาอยู่เหมือนกันจาก 122 บาทเหลือ 66 ก็เลยซื้อมาเพราะว่าชอบทำพวก toast ขนมปังปิ้งใส่แฮม หรือไม่ก็ทำเป็นแบบแซนด์วิช
ขนมปังสไลซ์แบบแซนด์วิชนะคะของ Tops ลดราคาเหมือนกันนะ เหลือ 19 บาท 19.75 ก็ 20 บาทนะคะ เป็นขนมปัง multigrain
แล้วก็ตรงนี้เป็นหมูสันคอ 1 แพ็ค แล้วก็แถมเป็นหมูบดนะ อยู่ข้างล่างนี่ 47.5 แล้วก็หมูหมักงานะ ลดเหมือนกันเหลือ 39.5 บาท อันนี้เอามาทำราดหน้าทำสุกี้แห้งอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบได้นะ
นมของยี่ห้อ M Milk นะคะ ไม่เคยกินเลยแต่ว่าขวดมันน่ารักมาก แล้วก็เป็นรสซากุระ flavor ไม่รู้ว่านมรสซากุระเป็นยังไงก็เลยลองซื้อมาชิมดู
นี่เป็นน้ำใบเตยมะลินะคะ ยี่ห้อชื่อว่า Nature Plus หรือเปล่า หรือว่า Herb Zero ไม่แน่ใจนะ เราเป็นคนชอบกินน้ำใบเตยมากเลย เห็นก็เลยสะดุดตามากก็ อ่ะ ลองสักขวดนะ อันนี้19 หรือ 18 บาทไม่แน่ใจนะคะ
เป็นผสมหญ้าหวานด้วยนะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีอ่ะ ดีต่อสุขภาพหรือเปล่า ก็เลยลองซื้อมา
จะซื้อเนยไว้ทำกับข้าวบ้างอยู่แล้วนะ ซื้อคละยี่ห้อไปตามโปรโมชั่นนะ วันนี้ออคิดนะคะ มันถูกที่สุดลดแล้วเหลือก้อนละ 77 บาท แต่ว่าเราก็ยังเป็นทาสการตลาดด้วยการซื้อของ Imperial มาด้วย เพราะว่ามันแถม Tupperware มันแถม Tupperware ของ Super Lock เลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มดี แต่ว่าจริงๆอ่ะจะเอา Imperial ก้อนเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็ได้ Tupperware ด้วย แต่เขาไม่มีเนยจืดอ่ะที่แถม Tupperware เราก็เลย
ตกเป็นทาสการตลาด Tupperware Super Lock นะ ก็เลยต้องซื้อเนยเค็มมาด้วย แล้วจริงๆ เราใช้ทำกับข้าวมันเป็นเนยจืดนะคะ พอต้องซื้อเนยเค็มก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไร เอามาทานขนมปังก็ได้ แล้วเราก็ต้องซื้อเนยจืดอีกก้อนหนึ่งเพื่อเอามาทำกับข้าว
ก็คือกลายเป็นมีเนย2ก้อนตอนนี้ในตู้เย็น เนยจืด1เนยเค็ม1ทั้งๆที่ปกติไม่ค่อยได้ใช้เนยเค็มเท่าไหร่นะ พวกนี้ก็จะเป็นนมนะ แล้วก็มีฟรุตสลัด1แถม1แล้วก็เลยซื้อมานะคะ เป็นคนชอบกินเต้าหวยฟรุตสลัดอะไรแบบเนี้ย นี่ไข่ไก่เบอร์3ปกติเราจะกินไข่ไก่เบอร์2ขึ้นไปนะ แต่ว่าบางทีก็จะซื้อเบอร์เล็กๆเอาไว้ทำพิซซ่าเวียดนามนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เวลาเราทำอ่ะบางทีถ้าไข่ไก่มันลูกใหญ่ไป มันจะทำให้ไข่ล้นออกมาจากแผ่นแป้ง รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้แล้วนะ นี่มีบางส่วนเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว เพราะว่าต้องรีบเอาเข้าเดี๋ยวไม่งั้นพวกผักหรือว่าเนื้อสัตว์มันจะเฉาเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอปิด vlog วิดีโอนี้ก่อนเลยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ Vlogmas วิดีโอหน้านะคะ